มาแล้วค่ะ โต้วเหมี่ยวหรือว่าต้นอ่อนของเมล็ดถั่วลันเตานะคะ อันนี้วันที่ 15 ค่ะ เราเริ่มตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดตั้งแต่วันที่ 11 นะคะ วันนี้ 15 วันแล้วค่ะ อาจจริงๆมันควรจะสูงกว่านี้นะคะ แต่เราชอบแบบทำผิดขั้นตอน นี่ครั้งแรกที่สำหรับเพาะต้นโต้วเหมี่ยวนะคะ มีประโยชน์มากมายค่ะ เพื่อนๆ search ดูใน Google ได้เลย ดูรากเขานะคะ โอ้ นี่รากเขาค่ะ ขาวๆเต็มเลยค่ะ เห็นเขาบอกตัดกินได้2ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกิน ลองชิมดูแล้วค่ะ ผักเขาจะแบบ เขาจะหวานนิดนึงนะคะ ไม่เหม็นเขียวเลยค่ะ นี่ ชอบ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  เดี๋ยวจะลองปลูก แล้วพอเราตัด เราจะตัดให้เหลือประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นเราจะเก็บให้เขาโตแล้วเราจะเก็บได้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเมล็ดโต้วเหมี่ยวนะคะ จะตัดได้อย่างน้อย2ครั้งค่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่อันนี้เดี๋ยวมันมีน้อยค่ะ เราคงเอาไปผัดน้ำมันหอยผัดอะไรไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะกินเป็นผักสดนะคะ ไว้เพาะครั้งต่อไปก่อนค่ะ แต่เพาะจำนวนมากกว่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ